สวัสดีจ้า แม่ๆ พี่น้องเอฟซีโตเกียวมิวสิคทั้งหลาย มื้อนี้ได้รับข่าวดี มื้อนี้สาวบึงกาฬเห็นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเพิ่นโพสต์เด้อจ้า เพิ่นโพสต์ว่า กรี๊ดมันออกมา เพิ่นว่า โตเกียวมิวสิคบุกประเทศไต้หวัน วันที่ 19 ตุลาคม 2568 พี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะโตเกียวมิวสิคนะปังคักปังแน่ งานต่างประเทศเข้ารัวรัวพี่น้องเอ้ย เข้าคักเข้าแน่ จักประเทศแล้วผู้ใดจำได้บ่พี่น้อง มีประเทศใดแน่ล่ะที่ติดต่อเข้ามาจ้างโตเกียวมิวสิค แต่ว่ารอบนี้ไต้หวัน มีไผแน่ติจ้ะ บอสบิ๊กยืนหนึ่ง บอสบิ๊กนี่ยืนหนึ่งอยู่แล้วนะจ๊ะ บอสบิ๊ก ครูชินจังเด้จ้ะ รอบนี้มีครูชินจังนำ ครูชินจังได้ไปแล้วค่ะแม่ๆ ดีใจนำครูชินจังเนาะจ้ะ ดีใจนำครูชินจัง ครูชินจังเพิ่นมีความฝัน เพิ่นก็อยากไปงานนั้นต่างประเทศคือกัน แม่ๆ บางคนก็สิว่าให้ครูชินจังเนาะ ว่าเสียงบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ เฮากะสิว่าจั่งใดล่ะ กะอนุโลมให้เพิ่นแหน่เนาะ แม่ๆ อนุโลมให้ครูชินจังแหน่ เสียงครูชินจังอาจจะบ่ดีท่อนักร้องคนอื่น แต่ว่าครูชินจังลาวก็มีความเป็นตาฮักของลาวจ้ะ ครูชินจังแกจะมีความเป็นตาฮัก แล้วก็ตลกในโต แม่นบ่จ้าแม่ๆ ตามที่สังเกตตามที่เบิ่ง ครูชินจังจะไม่มีปัญหากับใครทั้งสิ้น มีความเป็นผู้ใหญ่สูง ครูชินจัง เฮากลับไปมองตัวนี้ของเพิ่นเนาะจ้ะ มองความเป็นตาฮักตาแพงตรงนี้ของเพิ่น ดูแลลูกๆ ดูแลน้องๆ ในทีมงานได้ดี คือจั่งอย่างเช่นน้องซีแก้มจั่งซี้ เพิ่นก็เบิ่งดีเนาะ แล้วก็อีกผู้ใดติ อีกผู้หนึ่งก็เป็นก้องวายุจ้ะ ก้องวายุ คู่จิ้นครูชินจังนั่นล่ะ คู่จิ้นหรือคู่กัดแม่ๆ ว่า สองคนนี้ไปนำกันกะสิมีความตลกปนฮาม่วน เป็นพี่น้องคู่นี้ไปนำกันนะ ครูชินจังก้องวายุนี่ไปนำกันนี่ม่วนมันฮาจ้ะ ตลกขบขันเนาะ บ่รู้ว่าจะมีไผเสริมอีกบ่ ก็บ่รู้เด้อจ้ะ แต่ว่าตามที่ค่ายโพสต์ขึ้นมาก็จะมีบอสบิ๊ก ครูชินจัง แล้วก็ก้องวายุที่จะได้ไป แต่ว่าแดนเซอร์จะมีไผไปบ่ ทางค่ายก็บ่เห็น ทันได้เห็นโพสต์เนาะจ้ะ อาจจะใกล้ถึงวันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ก็บ่ฮู้ แต่ว่า ณ มื้อนี้ทางค่ายเพิ่นโพสต์ขึ้นมามีสามคนอยู่ตอนนี้จ้ะ บอสบิ๊ก ก้องวายุ ครูชินจัง ปังบ่ไหวก็โตเกียวมิวสิคนี่แหละพี่น้องเอ้ย งานต่างประเทศรัวๆ เข้ามาแล้วจ้า โตเกียวมิวสิคปังไม่ไหวจ้า แม่ๆ เอฟซี คอยเป็นกำลังใจ คอยสนับสนุน คอยดูความสำเร็จของโตเกียวมิวสิคต่อไปเนาะจ้าแม่ๆ